ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Toyota Camaro Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตที่รวมเอาความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว ถึงแม้ชื่อ Camaro จะเป็นตำนานของเชฟโรเลตแต่ Toyota ได้ตีความใหม่ให้กลายเป็นรถที่มีพลัง ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือในแบบของตัวเอง Toyota Camaro Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือประสบการณ์แห่งการขับขี่ที่เติมเต็มทุกความรู้สึกของคนรักรถ สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อมอง Toyota Camaro Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก คือการออกแบบภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและดุดัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมีสไตล์ สปอร์ตคูเป้คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบกว้าง ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและช่องดักอากาศที่ช่วยระบายความร้อนพร้อมเพิ่มความสปอร์ต เส้นข้างตัวถังที่ลู่ลมและหลังคาทรงเตี้ยให้ความรู้สึกเร็วและทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ด้านท้ายมาพร้อมดิฟฟิวเซอร์ดีไซน์ใหม่ ท่อไอเสียคู่ สี่ ช่องและสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ด้วยความเร็วสูง การออกแบบของ Z ยี่สิบแปด สื่อถึงพลังและความสง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับดีไซน์ที่ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เบาะนั่งแบบ bucket หุ้มหนังแท้และอัลกันตาราให้ความรู้สึกสบายและมั่นคงในทุกโค้ง แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์และระบบนำทางหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบไฟ Ambient Light สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ และระบบเสียงพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว ขุมพลังของ Toyota Camaro Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้เร้าใจยิ่งกว่าที่เคย เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ทวินเทอร์โบ สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อย แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อความรู้สึกการขับขี่แบบรถสปอร์ตแท้ๆเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สามจุดห้า วินาทีมาพร้อมระบบ Launch Control เพื่อการออกตัวที่สมบูรณ์แบบระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive และ Differential แบบ Limited Slip ช่วยให้รถทรงตัวดีในทุกสถานการณ์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความคลาสสิกโตโยต้ายังอาจเสนอเกียร์ธรรมดาเป็นตัวเลือกอีกด้วย ในด้านการควบคุมรถคันนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมโครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาจุดศูนย์ถ่วงต่ำและระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งมาอย่างดีทำให้ Z ยี่สิบแปด เข้าโค้งได้เฉียบและมั่นใจพวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำและตอบสนองดีเยี่ยม ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับถนนทุกขณะ ระบบเบรกแบบดิสระบายความร้อนขนาดใหญ่และ เอ บี เอส ขั้นสูงให้พลังหยุดที่มั่นใจโหมดการขับขี่สามารถเลือกได้ทั้งคอมฟอร์ต สปอร์ตและ Track เพื่อปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและพวงมาลัยให้เข้ากับสไตล์การขับของคุณ ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ตัวถังผลิตจากวัสดุเหล็กแข็งแรงน้ำหนักเบา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการขับขี่ ระบบช่วยเหลือผู้ขับทั้งหมดทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสมรรถนะของรถอย่างกลมกลืน ถึงแม้จะเป็นรถแรงแต่ Z ยี่สิบแปด ก็มีความประหยัดเชื้อเพลิงพอตัว ด้วยเทคโนโลยีการจัดการเครื่องยนต์และระบบเทอร์โบที่มีประสิทธิภาพ ให้ค่าเฉลี่ยประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และในอนาคตอาจมีรุ่นไฮบริดให้เลือก เพื่อเพิ่มแรงบิดและลดการปล่อยมลพิษอีกด้วย ลูกค้าสามารถปรับแต่งตัวรถได้ตามต้องการ ทั้งสีภายนอกลายล้อคาร์บอนไฟเบอร์ตกแต่งรวมถึงการเลือกวัสดุภายในห้องโดยสาร เช่นการเย็บตะเข็บสีตัดและวัสดุโลหะพรีเมียมโตโยต้าจะนำเสนอหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายหรูและสายแรงอย่างลงตัว โดยสรุป Toyota Camaro Z ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก คือความกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของแบรนด์ มันรวมพลังแรงบันดาลใจและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว รถคันนี้ไม่เพียงแต่แรงและสวยแต่ยังให้ความปลอดภัยประหยัดและขับสนุกในทุกเส้นทางเหมาะกับคนที่รักในความเร็วความล้ำและความสมบูรณ์แบบ นี่คือช่อง New Car Review ที่เรานำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลกแบบละเอียดและจริงใจ หากคุณรักรถเหมือนกับเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรุ่นใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยและสนุกกับทุกเส้นทาง